อะไรกันน่ะ
ไปเร็วๆเข้าอย่าชักช้าอึอะอึอะยังไม่จบ
พี่เปิ้ลบังยังวะ ทำไมมันเหลือ
เร็วถัง
ไม่ได้ไหว้สักที
ถังสีลูกเล็กมาใส่น้ำ นึกถึงแต่ไม่รับ
โอ้ยมดมด
ไปกับม่าแบบ แต่ตรงนี้เฝ้า
ผู้ใดเอาพัดไป
เอาน้ำล้างมือแล้วเดี๋ยว
หิวน้ำอ่ะ ในรถในถังสีฟ้ามีพวกขวดขวดอ่ะ
อืม
น้ำขวดน่ากินได้หมด
น้ำอยู่นี่นะไม่ได้เอาไปนะไว้นี่นะ
นั่นแหละน้ำกินมาแล้ว เดินมาที่อยู่แล้ว
น้ำไว้นี่เดี๋ยวไปเอาไปกินเลย ก็มีอ่ะ
ไม่ไม่กวาดเลยเอารถ
ค่ะ อันนี้ด้วย
เอาละพวกเรือ
ไอ้
ป้าพวก
โอ้ยยาครีมว่าอะไรทิ่มวะ
อ่ะ
อ๋อใส่รองเท้าสิ
จับหน่อยจับหน่อยจับ
เอาผ้าเช็ดมืออยู่นี่
อือหือ
โอ้ยยังไม่ออก ออกแล้ว
ยาเจ้าชู้เหรอ
เออลูกเหล็กไอ้ลูกมันลูก
เอาใส่รองเท้าเร็ว
ไม่ได้บอกอะไรทิ่มวะ นี่นี่ยังทิ่มอยู่เลย